สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาชี้แหล่งกดคูปองส่งฟรีและคูปองส่วนลดนะครับ สูงสุด 50% จากเว็บ Shopee นะครับ เอาไว้ช้อปปิ้งออนไลน์ ซึ่งคูปองส่วนลดสูงสุด 50% เนี่ย จะมีให้กดถึงวันที่ 15 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ เริ่มจากเข้า Facebook นะครับ แล้ว search คำว่าโปรถังแตกนะครับ โปรถังแตก พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าในเพจนะครับ จะมีการอัปเดตตลอดเวลานะครับ บางทีมันจะอัพโค้ดหรือบางทีก็จะชี้เป้านะครับ ว่าของชิ้นไหนที่มันลดแล้วและลดอีกนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ เวลาประมาณ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเนี่ย ทางเพจเขาจะมีการโพสต์เพื่อระบุว่าในวันนั้นเนี่ยมีโค้ดอะไรให้เรากดบ้างนะครับ ซึ่งจะมีทั้งโค้ดส่วนลดแล้วก็โค้ดส่งฟรีนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ช่วงนี้จะมีโค้ดลด 15% ถึง 50% ครับ เดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดู ซึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงนอกเวลานะครับ ยังไม่หลังเที่ยงคืน เพื่อนๆอาจจะยังกดไม่ได้นะครับ เนี่ยจะเห็นว่าโค้ดส่วนลด 50% เนี่ยคือโค้ดหมดแล้ว ส่วนลด 15% เนี่ยก็หมดแล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เที่ยงคืน จะมีการเติมคูปองให้เรากดได้เนี่ยหลังเที่ยงคืนนะครับ เดี๋ยวเรากดกลับมาที่เพจกันก่อนนะครับ ซึ่งเราจะมาตามหาลิงก์โค้ดส่งฟรีนะครับ ซึ่งทุกวันเนี่ยจะมีโค้ดส่งฟรีให้เราอยู่แล้ว พอเลื่อนลงมานะครับ จะเห็นไหมครับ นี่คือโค้ดส่งฟรีนะครับ ให้เรากดเข้าไปข้างในตามลิงก์ได้เลยนะครับ รอมันโหลดแป๊บนึงนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นว่ามีโค้ดส่งฟรีนะครับ มีทั้งโค้ดส่งฟรีแบบทั่วไปนะครับ ปกติเนี่ยจะมีให้เก็บโค้ดนะครับ แล้วก็มีโค้ดส่งฟรีข้างล่างเนี่ยจะเห็นเป็นโค้ดส่งฟรีโดยใช้ AirPay Wallet ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับ เราเข้าเพจเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาในโพสต์นะครับ ล่าสุดที่เขาจะโพสต์ก่อน กดลิงก์เข้ามา แล้วก็รีบเลื่อนลงมาเลยนะครับ นี่โค้ดหมดนะครับ อันนี้ขนาดเที่ยงคืนนะเนี่ย เดี๋ยวเลื่อนลงมาดูอีกหน่อย อันนี้โค้ดคืนเงินเป็นคอยนะครับ 20% ก็กดดู ตอนนี้ก็ยังไม่หมด แต่ก็มีโค้ดส่งฟรี ก็กดเก็บ ซึ่งโค้ดที่เราเก็บไปเนี่ย เราสามารถกดดูได้นะครับ ว่าเรามีโค้ดอะไรอยู่บ้างนะครับ เราก็กดที่โค้ดของเรานะครับ จะเห็นว่าเรามีโค้ดส่งฟรี แล้วก็มีโค้ดรับคอยคืน 20% นะครับ แล้วผมอยากจะบอกว่าโค้ดรับคอยคืนหรือโค้ดที่เป็นส่วนลดนะครับ ให้เรารีบกดใช้นะครับ หรือเพื่อนๆจะหยิบของใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะครับ พอเราได้โค้ดมาเนี่ยแล้วเราก็รีบกดใช้โค้ดทันทีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะใช้โค้ดไม่ทันคนอื่นเขานะครับ